สิบ Pure White อย่างเดียว ไม่เร็วเท่านี้นะ ครูขอบอกไม่เร็วเท่านี้แน่นอน แต่เพราะว่าเขามี เอ็กซ์ ห้าสิบ Photo Glow ไปด้วย ไปกระตุ้นผิวให้สร้างคอลลาเจนได้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ทำให้ฝ้าจาง กระตุ้นให้ผิวสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวแข็งแรงเข้าไปอีก นี่คือคำตอบทำไมคุณทาขวดนี้แล้วคุณถึงสามารถเดินเอาหน้าชนแดดได้ นี่คือคำตอบทำไม เวลาคุณไปหาแดด คุณบอกคุณรักษาฝ้าจากประสบการณ์เมื่อก่อนหนูนะเดินไปแล้วแสบหน้าเดินไปแล้วแบบถูก sunburn โดนเดินออกแดดไปโดนแสงโดนโทรศัพท์ โดนไฟนีออน โดน ยู วี แล้วฝ้ามันเด้งขึ้นมา เพราะส่วนมากแล้วเขาใช้นวัตกรรมแค่นวัตกรรมเดียว แค่นี้นะ ครูบอกเลยสุดคุ้มมากๆสุดคุ้มมากๆอะไรที่ไม่ควรจะออกฤทธิ์ในชั้นผิวข้างบนนะเพราะฝ้าส่วนมากแล้วจะอยู่ที่อ่าฝ้าลึกอ๋อแม่สั่งได้เลยไหม <laughs> เออทักไปถามแอดมินแล้วกันนะ <laughs> ทักไปถามแอดมินนะสั่งได้เลยไหม ที่พิเศษกว่านั้นนะที่พิเศษกว่านั้นนะสารสกัดที่เราใส่เข้าไปเนี่ยอพอนำพาลงไปแล้วนะพอลงไปสู่ชั้นเซลล์ผิวแล้วเนี่ย นึกถึงเวลาที่เราโดนแดดเราโดนแดดถูกไหมผิวเราก็จะซึมซับ ยู วี ไปด้วยผิวเราจะซึมซับจากพลังงานแสงอาทิตย์เข้าไปด้วยโดนแสงทุกสิ่งทุกอย่างผิวเราก็จะซึมซับไปด้วย ถ้า ไม่มีตัวที่ป้องกันพลังงานของแสงแดดหรือว่าแสงไฟแสงสีฟ้าเนี่ยที่มันมาส่องบนหน้าของเราถ้าไม่มีตัวป้องกันนะ ฝ้าเราก็จะกระเด้ง